สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังมีท่านไหนที่มีนโยบายที่จะให้พนักงานทำงานจากที่บ้าน หรือทำงานจากที่ไหนก็ได้แบบเป็นนโยบายถาวรไปเลยมีไหมฮะ ผมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงนี้หลังจากโควิด สิบเก้า ที่มันเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นในบ้านเรานะครับ ก็คือ หลังจากที่เรา social distancing กันไป แล้วก็ทำงานต่างคนต่างทำงานจากที่บ้านกันเนี่ย มันก็เลยเกิดสิ่งที่พนักงานเคยชินแบบใหม่นะครับ ในรูปแบบการทำงานใหม่ๆที่เกิดขึ้น บางองค์กรตอนนี้ก็กลับมาสู่สภาพเดิมละ พนักงานกลับเข้าออฟฟิศทำงานกันตามปกติ บางองค์กร คิดใหม่ทำใหม่โดยการเอาข้อได้เปรียบหรือข้อดีเนี่ยนะฮะ จากที่เราเคยให้พนักงานทำงานที่บ้าน เอามาคิดต่อยอดออกไปอีกว่า แล้วถ้าปีถัดไปหรือว่าในอนาคตเลยเนี่ย ถ้าโควิด สิบเก้า มันหายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะให้พนักงานทำงานที่บ้านกันอย่างต่อเนื่องได้หรือไม่ หลายองค์กรก็กำลังให้ฝ่ายบุคคลศึกษาประเด็นเหล่านี้ หลายองค์กรเริ่มมีนโยบายออกมาชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าในอนาคตเราให้พนักงานสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจากที่บ้านเลย คุณอยากจะไปทำงานจากที่ไหน ขอให้มีผลงานส่งมาก็แล้วกัน ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในนโยบายแบบนี้นะครับ ในต่างประเทศก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ผมว่าข้อมูลต่างๆมันถึงกันหมด ในอเมริกาเองก็มีการสร้างระบบที่เรียกว่า work from anywhere กันเหมือนกัน แล้วก็มี professor จาก Harvard Business School เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาไปทำระบบแบบนี้จริงๆจังๆกับหลายๆลูกค้าของเขาจากในบริษัทที่อเมริกาเนี่ยนะครับ ที่เขาเริ่มทำงานจากที่บ้าน เขาก็เขียนเป็นบทความชิ้นหนึ่งในฉบับล่าสุดเนี่ยนะครับของ Harvard Business Review ที่ออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานจากที่ไหนก็ได้เนี่ยใน ปัจจุบันเนี่ยเราควรจะคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง ถ้าองค์กรของเราต้องการที่จะเอานโยบายเหล่านี้มาใช้จริงๆจังๆเนี่ยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสสรุปนะฮะข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาให้ฟังกันนะฮะว่าถ้าองค์กรของท่านต้องการที่จะทำงานจากที่บ้านหรือทำงานจากที่ไหนก็ได้ โดยที่เราจะทำเป็นนโยบายจริงจังเลยเนี่ยนะครับ ว่าอนาคตพนักงานสามารถทำได้ สิ่งที่ต้องพึงระวังในเรื่องต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง เรื่องแรกที่เขาเขียนขึ้นมาในบทความฉบับนี้ก็คือเรื่องของการสื่อสารระหว่างพนักงานด้วยกันเอง เราคงต้องทำระบบให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าถ้าเราทำงานจากที่ไหนก็ได้เนี่ยวิธีการสื่อสารระหว่างพนักงานกับนาย พนักงานกับบริษัท พนักงานกับฝ่ายบุคคล หรือแม้กระทั่งพนักงานกับพนักงานกันเองเนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารกันด้วยช่องทางไหนบ้าง เราอาจจะต้องสร้างแพลตฟอร์มในการสื่อสารขึ้นมาภายในองค์กรเราหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือคำตอบที่ต้องทำให้ชัดเจน คือไม่ใช่อยู่ๆวันดีคืนดีบอกเออทำงานจากที่ไหนก็ได้ แล้วกลับกลายว่าเราไม่เคยคิดเรื่องประเด็นการสื่อสาร การคุยกัน การทำงานร่วมกันแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะสร้างปัญหามากกว่าที่จะสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับพนักงาน และนี่ก็คือประเด็นแรกนะครับ เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างกัน ประเด็นที่สอง ก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้ภายในองค์กร จากเดิมหลายองค์กรเนี่ยมีทำ knowledge sharing กันภายใน เช่นในแต่ละสัปดาห์จะมีการประชุมกันอย่างเป็นทางการเพื่อแชร์ knowledge ในการทำงานร่วมกันให้แต่ละทีม แต่ถ้าเราให้พนักงานทำงานจากที่ไหนก็ได้ เราจะมี session ในการ sharing knowledge แบบนี้อย่างไรได้บ้าง จะต้องมารวมตัวกันแบบนี้ หรือสามารถที่จะ access จากที่ไหนเข้ามาก็ได้ ก็คงต้องสร้างช่องทางแบบนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ กับอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับ knowledge sharing ก็คือ เวลาเราทำงานร่วมกันในบริษัทเนี่ยบางครั้งเกิดปัญหาในการทำงานในทีมเดียวกันเนี่ยนะครับ ผมก็เคยเห็นนะฮะ เพื่อนร่วมทีมก็เรียกกันไป เฮ้ย เราไปคุยกันประเด็นนี้หน่อย แล้วก็ต่างคนต่างก็เดินกันไปที่ห้องประชุมเพื่อจะเอาประเด็นเหล่านี้มานั่งคุยกันเพื่อถกเถียง หาทางออกวิธีการแก้ปัญหาต่างๆร่วมกัน ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็คือการแชร์ความรู้ที่มี แชร์ปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะระดมสมองทีมงาน ในการที่จะวางแนวทางใหม่ๆ หรือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับ ให้มันลุล่วงด้วยดี แต่ถ้าเราให้พนักงานไปทำงานที่ไหนก็ได้ แบบนี้มันก็ไม่มีโอกาสเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วองค์กรก็ไม่ต้องการที่จะทำให้สิ่งดีๆเหล่านี้มันหายไปถูกไหมฮะ การที่พนักงานช่วยกันทำงานประชุมร่วมกัน หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาระดมสมองร่วมกันเนี่ย อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่ละ แต่ถ้าเราเกิดนโยบายทำงาน from anywhere ที่ไหนก็ได้ เราจะรักษาจุดนี้ไว้ได้อย่างไร อันนี้ท่านจะต้องหาคำตอบให้ได้นะครับ ประเด็นที่สาม ก็คือเรื่องของการ สังคมการทำงานนะครับ ทีมงานความสัมพันธ์ร่วมกัน เวลาเรามานั่งทำงานในออฟฟิศ สิ่งที่เราจะสังเกตก็คือมันมีการพูดจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีการ หยอกล้อสวนเสเฮฮาเนี่ยนะฮะในบรรยากาศในการทำงานมันก็เป็นไปด้วยดีนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มให้พนักงานทำงานที่ไหนก็ได้ บรรยากาศแบบนี้มันจะหายไป คำถามก็คือแล้ว เราจะทำยังไงดีกับสิ่งที่มันหายไป โดยที่เรายังคงรักษาบรรยากาศทีมเวิร์ก การทำงานด้วยกัน ประสานงานกัน ทีมงานที่มีอัธยาศัยไมตรีต่อกันแบบเนี้ย เราจะเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ก็ต้องหาวิธีการเหมือนกันว่าเราจะมีวิธีการในการบริหารจัดการประชุมเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี สร้างทีมงานนะครับ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อย่างไรบ้าง ในประเด็นถัดไปที่มีการคุยกันอยู่พักหนึ่งนะครับ ในช่วงสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมาว่า ก็คือประเด็นเรื่องของระบบประเมินผล แล้วก็ระบบการให้รางวัลเนี่ย ถ้าเราให้พนักงานเริ่มทำงานจากที่ไหนก็ได้ เราจะดูผลงานเขาอย่างไร ระบบประเมินผลแบบเดิมหรือระบบบริหารผลงานของเราแบบดั้งเดิมเนี่ยที่เราใช้กันอยู่มันสามารถจะเอามาประยุกต์ใช้กับลักษณะการทำงานจากที่ไหนก็ได้ได้หรือไม่หรือจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชุดพฤติกรรมต่างๆที่เคยใช้อยู่ในองค์กรในการประเมินผลงานจำเป็นไหมการขาดลามาสายวันลาต่างๆนานายังคงต้องหยิบเอามาใช้ในการประเมินผลหรือเปล่า รวมถึงการเชื่อมโยงระบบประเมินผลเหล่านี้กับเรื่องของระบบการให้รางวัล เราจะเน้นเรื่องอะไรกันแน่เกี่ยวกับ reward ของเรา เพราะการที่เรา reward อะไรพนักงานก็จะเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ การที่เรา reward เรื่องของพฤติกรรมบางอย่าง พนักงานก็จะรู้ว่าออองค์กรเน้นพฤติกรรมแบบนี้ ดังนั้นในการที่ให้พนักงานเริ่มทำงานจากที่ไหนก็ได้เนี่ยนะฮะ ผลงานพนักงานเราจะดูจากอะไร พฤติกรรมแบบไหนที่เรามุ่งเน้นให้เกิดประสบความสำเร็จให้ได้ในแง่ของการทำงานจากพนักงานเนี่ยนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มันลงตัวให้ได้ อันนี้ก็คือประเด็นถัดมานะครับ ที่ท่านต้อง วางระบบให้ดีก่อนที่จะมีนโยบายทำงานจากที่ไหนก็ได้ ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลนี่แหละ ตัวนี้น่าจะเป็นประเด็นที่หลายองค์กรให้ความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว เพราะว่าพนักงานเวลาเขาไปทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยนะครับ เขาต้อง access เข้าหาฐานข้อมูลของบริษัทได้ โดยเฉพาะกลุ่ม งานที่ต้องไปเกี่ยวพันกับลูกค้าของบริษัท ดังนั้นเวลาเขาบริการลูกค้าเนี่ย เขาจะต้องสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลลูกค้าของบริษัท จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขา ซึ่งเขานั่งทำงานจากที่ไหนก็ได้ จุดนี้แหละฮะที่ทำให้หลายองค์กรทีเดียว คิดหนักทีเดียวว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลเราล่ะ มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่า การเจาะเข้ามาของคนอื่น การที่จะถูกล้วงความลับ หรือการที่จะหลุดรั่วของข้อมูลออกไปสู่คนภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงนี้หรือไม่ อันนี้แหละครับคือประเด็นที่ท่านต้องตอบให้ได้ การที่พนักงานจะทำงานจากที่ไหนก็ได้ มันจะต้องมีระบบความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลของบริษัทอย่างดีทีเดียว ดังนั้นตรงนี้ ไอ ที ก็ต้องเริ่มเข้ามาละ นะฮะคุยเรื่องของวิธีการที่จะเก็บรักษาความปลอดภัยในมุมของข้อมูลภายในที่พนักงานต้องหยิบเอาออกไปใช้เนี่ยนะครับ ต้องวางระบบไว้อย่างดี นี่คือประเด็นหลักๆนะครับ ในแง่ของสิ่งที่ท่านต้องคำนึงถึงเวลาท่านจะวางระบบว่าเราจะให้พนักงานทำงานจากที่ไหนก็ได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้องเกิดความชัดเจนซะก่อน ประเด็นถัดมาที่หลายองค์กรในบ้านเรา อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับบทความฉบับนี้แล้วนะครับ หลายองค์กรในบ้านเราพยายามที่จะสร้างระบบนี้ขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วระบบนี้เองมันก็ไม่ใช่จะเอามาใช้กับพนักงานทุกคนในองค์กรได้แบบเสมอกันนะฮะ หลายองค์กรบอกว่าโอเคงั้นให้ นโยบายการทำงานจากที่บ้านหรือจากที่ไหนก็ได้เนี่ย เราเริ่มต้นให้กับกลุ่มพนักงานที่เป็น Talent หรือเป็นกลุ่ม High Potential ของเราก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำงานจากที่บ้านมันต้องอาศัย ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า self discipline อ่ะคือก็ต้องมีวินัยในตัวเองอย่างสูง บางองค์กรก็ใช้คำว่า self directed ก็คือสามารถที่จะควบคุมตัวเอง ให้ลงมือทำงานตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแต่ละวันโดยที่นายไม่จำเป็นต้องเข้ามาจ้ำจี้จ้ำไชหรือเข้ามาดูแลแบบลึกหรือใกล้ชิดมากนักนะฮะ ลักษณะคนแบบนี้ครับที่จะทำงานจากที่ไหนก็ได้ได้อย่างประสบความสำเร็จ ดังนั้นนโยบายแบบนี้มันคงจะแบบว่าให้ทุกคนทำแบบนี้เลย ผมว่ามันมันจะยากในช่วงแรก ดังนั้นถ้าเราจะเริ่มจริงๆ อาจจะให้เป็นกึ่งกึ่ง reward ว่าถ้าคุณเป็นพนักงานที่มีผลงานที่ดีติดต่อกันมากี่ปีก็แล้วแต่ เราให้โอกาสคุณทำงานจากที่ไหนก็ได้ นะสัปดาห์หนึ่งกี่วันเรากำหนดไว้ก่อนก็ได้ คือไม่จำเป็นที่จะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ห้า วันถูกไหมครับ เรายังคงจำเป็นนะครับที่จะต้องมีวันที่เข้ามาประชุมร่วมกันเห็นหน้าเห็นตากัน ระดมสมองเพื่อแก้ไขปัญหาหรือวางนโยบายต่างๆกันอยู่ดีนะครับ ดังนั้นนโยบายนี้หลายองค์กรเวลาเขาเอามาประยุกต์ใช้ในบ้านเรานะครับ ผมก็จะเห็นแล้วว่า ส่วนใหญ่นะฮะก็จะให้ หนึ่งถึงสอง วันในสัปดาห์นี่แหละ ที่สามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ โดยที่หน่วยงานที่มักจะได้สิทธิ์นั้นหรือว่างานที่เกี่ยวข้องแล้วก็สามารถจะทำได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการผลิต หรือมีสถานที่ทำงานแบบ fix อุปกรณ์การทำงานต้องอาศัยของบริษัทเป็นหลัก ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยอันนี้ยากหน่อย นะครับ ดังนั้นหน่วยงานหรือว่าองค์กรลักษณะของธุรกิจที่เริ่มต้นทำงานจากที่ไหนก็ได้เนี่ยมักจะเป็นพวกธุรกิจทางด้าน ไอ ที Sales Marketing หรือว่าลักษณะธุรกิจที่ปรึกษานะฮะการทำงานที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่เราจะสามารถใช้นโยบายนี้ได้ดีกว่าโรงงานหรือว่า manufacturing นะครับ ดังนั้นมันต้องกำหนดให้ชัดว่าหน่วยงานไหนสามารถทำได้หน่วยงานไหนทำไม่ได้ แล้วหน่วยงานที่ทำได้นั้นจะมีโอกาสได้ใช้มันอย่างไร พนักงานที่มีคุณสมบัติแบบไหน ถึงจะมีสิทธิ์ทำงานจากที่ไหนก็ได้ ดังนั้นมันมันไม่ใช่ทุกคนนะครับ หลายๆ องค์กรพยายามโปรโมทว่า work from anywhere เนี่ยจริงๆ แล้วถ้าเราล้วงเข้าไปลึกๆ จะเห็นว่ามัน ไม่ใช่ apply กับทุกคน apply กับบางคนก่อนในช่วงนี้ เช่นคนเก่งๆ high potential นะครับ แล้วหลังจากนั้นในอนาคตอาจจะสามารถทำได้มากขึ้นก็ได้ ถ้าเครื่องมือเครื่องไม้ วิธีการทำงานอุปกรณ์ต่างๆ มันไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศแบบเดิมเนี่ย เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้นโยบายนี้ให้มันกว้างขึ้นกับพนักงานหลายกลุ่มมากขึ้นก็ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องคำนึงถึงนะครับ ถ้าท่านจะเอานโยบายนี้มาใช้จริง ๆ จังๆ ในอนาคตข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ